สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> ฝุ่นไงง่อง <laughs> เฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ยมาบ้านหลังนี้ซ่อมแต่บ้านนะคะ พี่น้อง ฝุ่นไงง่อง เอาหญ้าออกนะคะ มันมันหญ้ามันตายพี่น้อง ปลูกก็บ่เกิดค่ะ ก็เลยเทิร์นดินคล้ายๆว่าเอาหญ้าตายหญ้าที่มันตายนะคะหญ้าเก่าเอาออกนะคะ พี่น้อง เอาหญ้าเก่าออกแล้วก็หญ้าแบบจั่งซี้นะคะหญ้าแบบ เนี่ยพี่น้องหญ้าบ่ดีนะคะ เพราะว่าหญ้าหญ้าแบบนี้มันบ่มีอั่นมันมีแรงขึ้นแล้วหญ้าแบบนี้มันขึ้นมาแซมเลยค่ะหญ้าบ่ดีเนี่ยค่ะเขาเอิ้นหญ้าอิหยังอะหญ้าบ่ดี <laughs> เฮ้ยเศร้าหาวๆค่ะสองผัวเมียซอยกันทุกมื้อ
The garden man.
Garden man
Old man Camaro. Maybe everything one day.
<laughs> มานี่ก็มาเฮ็ดแต่งานค่ะพี่น้องเอ้ย มามือสองมือค่ะก็สิได้กลับไป มาซ่อมบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มา มาขายของนำค่ะ มาขายรถเพิ่นแล้วก็ถือโอกาส มาเฮ็ดดูค่ะหญ้าแม่งก้อนหินที่เจ้าบดีถึกหัว Madam Doi ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มันเสียงดังเนาะดอยก็บ่อยากตะโกนแฮงเนี่ยค่ะข้างๆบ้านก็มีพี่โคขุน พี่โคขุนนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มาห้องกากกากใส่ Madam Doi <laughs> เอาไปทางใดล่ะเอาเพิ่นกินหญ้าติ Madam Doi โยนหญ้าลงไปนี่แหมอืมเพิ่นกินอยู่ตัวล่ะอันนี้ he eat this grass he throw out เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆค่ะผัวกับเมียยังเฮ็ดงานอยู่ค่ะมื้อนี้บ่แดดค่ะบ่แดดก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดงาน
It's full.
ฟังน้ำแบน้ำอืม
Eat up everything.
ฟังน้ำ Yo I think that I not see you think that he eat
Yeah, and poo here, poo here. Go, go try poo. Go down behind brown.
อืม
But we not have tree and throw everything.
โอเค โอเค
But you have to do now, honey. Go.
โอเค wait <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ ทุ่งใหญ่ๆค่ะ Madam Doi บ้านติด
Flowers and put
เจ้าของไร่เพิ่นโอ้ยเพิ่นที่เพิ่นหลายคักนี่ค่ะ อยู่ในเมืองพร้อมพี่น้องค่ะ เพิ่นให้เซาให้งัวอยู่นี่ค่ะ พี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศสองชั่วโมงกว่าค่ะยังเฮ็ดงานกันอยู่ค่ะ ทักทายสุผิวสุคนนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณขอบอกขอบใจนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ยาวเนาะพี่น้องอำดอยฟ้าวฟ้าวเฮ็ดงานซอยพ่อใหญ่มันมันดึกแล้วนะคะ แล้วก็สิฟ้าวไปหาเงินนะพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ <laughs> เอาหญ้าเก่าออกพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เอาหญ้าเก่าแล้วก็สิเอาหญ้าใหม่เขาเดี๋ยวแป๊บหนึงนะคะ พี่น้องค่ะ